เฮ้ยเอ้า จำท่าเต้นได้ไหม ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สี่ อายุอานามพอดีพอดีประมาณนี้นะ มากเกินกว่านี้เป็นเพื่อนดีกว่า กับลาสหาอายุตามกว่านั้น โอ้ย รุ่นเดอะรุ่นใหญ่ พอพบที่ไรก็ไม่ทันใดก็ตามเกมนั้น เรื่องมากเรื่องเยอะทั้งวีทั้งหวานทั้งแต่ทั้งร้านรู้มาแต่ก็ไหว เอาช่วยละมีสาวคนใดมาที่ใจยังพอว่า โปรดเธอบ่เท่าเท่ายังหาวิธีได้ไหม เรื่องเงินเรื่องทองน้องบ่ต้องยานสบายใจได้แต่ขอได้ไหม คำว่ายี่ห้าละกันเอ้า ไหวตามผมมันไหวตามกับอายุตามตามบอกมักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งจึงเดินใจ ในเมื่อเมื่อใดก็จะเริญอาหารตาเอ้า ไหวตามผมมันไหวตามกับอายุตามตาม สาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งจึงเดินใจ ในเมื่อเมื่อใดก็จะเริญอาหารตา อ้ายนะก็เอาไว้เลขสี่แต่ตีมดังดังดังได้ดังดีบ่มีปัญหา บ่มักเจ้าชู้เข้าวัดเข้าวาอย่าขากันมาเก่งข้างหัวใจ วัยรุ่นวัยรุ่นส่งเสียงหน่อยแล้ว ชะฮะโอ้โอ้ มีสาคนใดบ้างที่ใจยังพอว่าง โปรดเธอมาเท่าเท่ายังหาวิธีได้ไหม เรื่องเงินเรื่องทองน้องบ่ต้องยานสบายใจนะแต่ขอได้ไหม คำว่ายี่ห้าละกันเอ้า ไหวตามผมมันไหวตามกับอายุตามตามก็มักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด็กจึงเดินใจ ในเบื้องเมื่อใดก็เจริญอาหารตา โอ้ไหวตามผมมันไหวตามกับอายุตามตามก็มักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด็กจึงเดินใจ ในเบื้องเมื่อใดก็เจริญอาหารตา ไหวตามผมมันไหวตามกับอายุตามตามก็มักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด็กจึงเดินใจ ในเบื้องเมื่อใดก็เจริญอาหารตา โอ้ไหวตามผมมันไห ตำตำไอตำตำบอกรักสาวสวย ผู้สาวสำดาวนึกถึงน้ำใจ ได้เป็นเมียได้ เจริญหูเจริญตา ชะฮะอ้อ เท่าใต้แขวต่อได้เริ่มขึ้นตุก สนุกสนานกันต่ออีกสักเพลงเอาเท่าได้แขวเท่าได้แขว